What? What the fuck?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาพร้อมกันเดี๋ยว เอานับหนึ่ง สอง สาม มาพร้อมกัน
Got me feeling right.
เอาครับ
มีแฟนคลับไทย มีแฟนคลับพม่าอยู่
มีได้สองคนอยู่นะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ท่านผู้เล่นฟิตเนสทั้งหลายที่มาดูในสนามกีฬาวันนี้
ถามมาก่อน
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับผม ฟิตเนสเล่นวันนี้เป็นไงบ้าง
ตอบอีสานหน่อย
วันนี้ก็
ดีครับ ได้กำลัง
ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แล้วก็ตัวเราเองเนาะ ลงทุนกับตัวเราเอง
หุ่นฟิต
ฟิต ผู้สาวก็มักแม่นบ่ เว้าอีสาน
กะเทยก็มัก
ผู้สาวก็มัก
ครับผม ส่วนมากกะเทยมัก กะเทยมักหลาย
กะเทยก็มักแม่นบ่
ซุมื้อนี้กะเทยหลาย What the fuck?
มันจะเอาลงคลิปเดียว
มื้อนี้นะ เฮาด้วยกันนี่เนาะ ตามหากันมา 5-6 ปี ตามหากัน 5-6 ปีแล้วเนาะ เจอกันแล้วเนาะ จับมือ จับมือเป็นทางการเนาะ
แสดงว่ามักแท็กกัน
เพิ่นตั้งแต่บวชเนาะ อันนี้ตั้งแต่ของเรียนใหม่
เอาผู้นี้เลย ผู้นี้เลย วันนี้คุณรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สบายดี ครบปลอดภัยดีด้วย จะมาเล่นกับฟิตเนสวันนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อากาศดีด้วย สวยด้วย ผู้หญิงมาเดินมาเห็นด้วย
เอาภาษาพม่าดิ ภาษาพม่า
เอาก็ยาวเลยอะ ไม่ต้องถาม
ภาษาพม่า
เอาให้
ถามแล้ว ถามแล้ว
โอเค โอเค จบ แล้วก็ต่อไป โอ้โห มานี่เนี่ย ก็จะได้กล้าๆด้วย จะได้เห็นผู้สาว นั่น
จะได้กล้ามด้วย
ถามแบงค์ด้วย ถามแบงค์
แบงค์ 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 แบงค์เป็นไงบ้างวันนี้
สั้นๆ แต่ได้ใจความ ผู้หญิงกลัวกะเทยชอบครับ
โอเค โอเค เยี่ยม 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 ขอบคุณมากครับผม
โอเค โอเค สวัสดีครับ
ครับ
เอาพร้อมกันเดี๋ยว